ท่านทั้งหลาย คำว่าโมทนานั้นคือสนับสนุนคนทำความดี ใครเขาทำความดี เราก็อนุโมทนา ความดีมีอยู่เยอะ หรือบุญต่างๆที่เราพากันทำก็เรียกว่าเป็นความดี สมาธิภาวนาก็ก็เรียกว่าเป็นความดี การบวชพระ การบวชเณร การสร้างกุฏิวิหาร การสร้างวัดวาราม การที่เราถวายอาหารบิณฑบาต ถวายสังฆทาน สารพัด นี่เป็นล้วนแล้วแต่เป็นความดี เมื่อความดีทำขึ้นมาแล้ว ผู้ที่มีสติปัญญา เขาก็อนุโมทนา อนุโมทนาก็ให้กำลังใจแก่ผู้ที่ทำ เช่นผู้ที่ปฏิบัติสมาธิทั้งหลาย นอกจากตนเองจะได้รับผลจากการทำสมาธิแล้ว ผู้ที่เห็นดีด้วยก็อนุโมทนา หมายความว่าโอ้ ท่านผู้นั้นคนนั้น เขาได้ทำความดีขึ้นมาน่าอัศจรรย์ ก็อนุโมทนา แล้วการอนุโมทนานั้น ไม่ใช่ว่าเราอนุโมทนาเฉยๆ มันเป็นการสร้างบุญให้แก่ตัวของเราอย่างหนึ่ง นอกจากการสร้างบุญแล้วก็สร้างคุณธรรมให้แก่ตัวของเรา ตัวของเราก็จะมีพรหมวิหาร